ได้ได้มา
มาด้วยกันพี่น้อง
มีอะไรจ้าเธอเอ๋ย
อ๋อพอดีหนูหนูศรัทธาหลวงพ่อที่หนูดูได้ดูคลิปแล้วหนูก็ปวด
สถานหลวงพ่อครับก็เลยดูคลิปมา
สาธุอยู่ออสเตรเลีย
ค่ะ
อ่า
วาง
แล้วมาได้นานยังลูก
สองอาทิตย์แล้วค่ะ
สองอาทิตย์แล้วครับ
สองอาทิตย์เหรอ แล้วมันจะอยู่ถึงกี่เดือนหรืออยู่เรื่อยๆ
หนูยังเออหนูก็จะว่าคิดไว้ว่าจะไอ้กลับเดือนมกราค่ะ เพราะว่าหนูยังไม่รู้ว่าไอ้หนูจะได้บวชไหมไงหนูก็เลยยังไม่ได้ซื้อตั๋วกลับ
มกรากับ
จะกลับเดือนมกราครับ
มกรา
น่าจะหนูคิดไว้
แต่อันนี้สมมติว่าเวลา
สื่อ
จะซื้อแล้วสมมติว่าก็อยู่ไทยนานก็อยู่
จะติด มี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 กี่คดีอ่ะ
หนูไม่มีแต่ว่าแต่ว่ามีแต่สุขภาพค่ะหนูไม่ได้ทำแท้งไม่ได้
สุขภาพไม่ดีเนี่ยมันมี
หนูปวดหัวเข่าตอน หลายเดือนแล้วค่ะแต่ว่าหนูตั้งจิตอธิษฐานว่าให้ หลวงพ่อช่วยหนูให้หนูหายจากหัวเข่าก่อนที่หนูจะมา
แล้วเป็นมากี่เดือนกี่ปี
เป็นได้หลายเดือนแล้วค่ะแล้วแล้วทีนี้หนูก็เลยหาย
ไม่ถึงปีเหรอ
ไม่ถึงค่ะ แล้วหนูก็เลยหาย
เธอไม่มีปัญหาเรื่องเด็กใช่ไหม
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีอะไรไม่มีไม่มีแนะนำไม่มีอะไรทั้งนั้น
เธอไปเจอคนไทยที่นู่นหรือเปล่าออสเตรเลีย
แต่ ค่ะ
เหรอ
หนูดูคลิปหลวงพ่อแล้วหนูมันเด้งขึ้นมาเองตั้งแต่ปีที่แล้ว
เหรอ
หนูก็เลย
แล้วตอนนี้เจ็บอยู่ป่ะ
ตอนนี้หนูหายแล้วหนูตั้งจิตอธิษฐานหนูสวดมนต์ทุกวันว่าให้หลวงพ่อช่วยหนู
หายแล้ว
เห็นหลวงพ่อแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็
หาย ให้หนูหาย
หาย
แล้วหนูก็ ขอให้ไอ้หลวงพ่อช่วยไอ้ให้หนูหายสังค่ะ
อธิษฐาน อ๋อ ก็ดีนะอธิษฐานออนไลน์เว้ยนะไม่ต้องไปเจอตัว
<laughs> เพราะหนูสวดมนต์ทุกวัน
เหรอ
ก็ใกล้ๆ
ค่ะแล้ว
ไปกันมา
เนี่ยเออ
เนี่ยนะ
ค่ะ
อ้าว
มีเรื่องสัตว์
วิญญาณใดๆที่เคย
น่าจะมีแล้วเออ
มาเกี่ยวข้อง
ชาติที่แล้ว
ให้ได้บุญได้กุศลแล้วออกจากร่างนี้ไปด้วยอย่าเบียดเบียน อย่าได้ทำร้ายทำลาย ขอให้แข็งแรง ขอให้มีบุญมีบารมี ร่างนี้มีความสุขความเจริญได้พบกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พบกับบุญบารมีเทพเทวดาคุ้มครองด้วยปลอดภัยแล้วอ่ามั่งคั่งร่ำรวย แข็งแรงมีสติมีปัญญาได้พ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยเถิดอ้าวหายแล้วเดี๋ยว
แล้วหนูก็ชอบปวดหัวไหล่ด้านซ้าย
รอ ขอเลยนะ
ชอบปวดหัวไหล่ด้านซ้ายครับ
หัวไหล่ด้านซ้ายเป็นแต่ข้างซ้ายค่ะ
เธอเหรอ ยังเป็นอยู่เหรอ
มันแต่แต่แต่ตอนที่หนูมาน่ะหนูปวดบางวันก็นอนไม่ได้แต่ว่าหนูตั้งจิตอธิษฐานให้หลวงพ่อ
แล้วนี่ยังเป็นอยู่เปล่า
ตอนนี้ไม่ค่ะ
หายแล้ว
ค่ะก็คือพร้อมกันกับหัวเข่า
เป็นพร้อมกันพออธิษฐานปั๊บอันนี้ก็หายนี่ก็หาย
ค่ะ ค่ะ
อธิษฐานมากี่วัน
หนูสวดมนต์ หนูสวดมนต์ไอ้ทุกวันแต่ว่าหนูตั้งจิตก่อนที่หนูจะมา
กี่วัน
ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์หนึ่งเหรอ
แล้วหนูก็บอก
นั่นมันดูหนาดูนี่เหรอ อ้าว วิญญาณใดที่เคยอยู่นี่เอาบุญหลวงพ่อไปห้ามเข้ามาอีกอย่าไปเบียดเบียนเขา อย่าไปทำให้เขาเจ็บเขาปวด อย่าให้เขาต้องเดือดร้อนเอาบุญหลวงพ่อไปหายเจ็บหายปวดหายหิวหายกระหายหายมืดหายบอดหายทุกข์ทุกข์พุทธังหายธรรมังหายทังขังหาย เอาน้ำมนต์ดีกินเยอะๆแล้วไปอย่าไปฉีดยาอีกนะฉีดยาป่ะ
สองเข็มถ้าไม่ฉีดก็ไม่ได้กลับ
ไม่ฉีดไม่ให้กลับ
ค่ะ <laughs> ไม่ฉีดก็ไม่ให้กลับ
แต่ตอนนี้ไม่บังคับแล้วใช่ไหม
ไม่แล้วค่ะ
ไม่ไปฉีดไปกินน้ำมนต์เยอะๆน้ำมนต์ไปกินเยอะๆเข้าใจป่ะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มี
สาธุบำเพ็ญไปถือศีลมั้งหรือเปล่า
หนูเคยไปสถานที่แห่งหนึ่งแล้วก็ไปปลดปล่อยปลดปล่อยสามครั้ง
ที่ไหน
บ้านแสงแห่งธรรม ที่
บ้านแสงอะไรนะ
แห่งธรรม
บ้านแสงธรรม
บ้านแสงแห่งธรรม
บ้านแสงแห่งธรรมครับ
บ้านเสรี
ที่วังน้อยค่ะ
บ้านแสงแห่งธรรมที่วังน้อยครับ
วังน้อยเหรอ
ครับ
ค่ะ
แล้วเขาสอนยังไง
สอนคล้ายๆกับอาจารย์
เหรอเออไปถือศีลดีละ
สามครั้งสี่ครั้ง
โมทนา ชอบ
ค่ะ
เออดีละจะได้ไปเป็น
<laughs>
จะได้เป็น เป็นอะไรเป็นนางฟ้าเป็นเทพธิดาจะได้ไปบรรลุธรรมสาธุ มีอะไรก็บ้าง
อืมนะคะ <laughs> น้องชาย
มีพากันมา น้องชายเหรอ
ค่ะ น้องชายอยู่
อยู่แถวไหน
อยู่สมุทรปราการครับ
<coughs> สมุทรปราการเหรออืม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  สาธุโมทนาด้วย
น้องยายาหอม
ของผม อ๋อยาหอมอ๋อ
ยาหอมเลย
เธอไปดูมาใช่เปล่า
หนูจะไปให้นาที่อยู่ออสเตรเลีย
เอาไป สาธุ เรียบร้อยโมทนาด้วย อ่าไอ้ไอ้ไอ้ มาใกล้ๆเดี๋ยวเอาหัวมาตีหน่อยเดี๋ยว
ทางน้องก็
เอาเทวดาคุ้มครองด้วยไม่ให้ผีเข้าไม่ให้ผีมาเบียดเบียนไม่ให้คุณไสยวิญญาณร้ายใดๆมาเบียดเบียนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองด้วยเถิดอ่ะไปได้เรียบร้อย <coughs> อาว่ามา
คิวต่อไปครับ สี่ห้าหก